สวัสดีค่ะ กล้องอันเฮือนเอื้อยตุ๊กตาอัดเองแล้วค่ะ <laughs> มาอัดเองก็ปล่อยไปเนาะค่ะเนาะ ตามธรรมชาติ รินกาแฟกินกันค่ะ นำสวนหลังเฮือน มื้อใหม่วันใหม่ก็ให้เพื่อนๆมีแต่ความโชคดีค่ะ สดชื่นสดใสกันทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็เข้ามาค่ะ มากินกาแฟนำเอื้อย อากาศดีค่ะ นะบ่มานั่งนำสวนมันขี้ดายบรรยากาศ มันกาแฟก็ฮ้อนๆอยู่นะคะเนี่ย ฝนบ่มีฝน แต่ว่าแดดบ่ออกแค่นั้น บ่มีแดด ท้องฟ้าก็เป็นสีขาวอันสลัวๆ ซะค่ะ อากาศก็มันบ่ได้หนาวปานใดเนาะค่ะเนาะ ประมาณสัก เอื้อยว่าประมาณสัก 17-18 องศาเนี่ยค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆจักหน่อยก็นั่งได้ค่ะ มันเป็นอากาศดี เพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ตกก็มันก็สดชื่นว่างั้นเถอะปะ มันแห้ง มันบ่แฉะ แต่ว่าถ้าฝนลงก็ดีสำหรับต้นไม้นะคะ มา มึงดอกไม้เอื้อยก็เริ่มเฒ่าไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บานหมดแล้วก็เหี่ยวไปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็กำลังนะ อันนี้กำลังนะเหี่ยว อันนี้ก็กำลังนะ อันนั้นว่างั้นเถอะปะ จูมก็มีอยู่เด้อค่ะ จูมก็ยังเหลือหลายอยู่ เพียบอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็ นี่ก็ เฮ้ยค่ะ พุ่มเต็มเลยนี่ เพียบอยู่ค่ะ ว้า เบิ่งเพื่อนบ้านเอื้อยเพิ่นอันแต่งบ้าน แต่งบ้าน บ้านหัวมุมนะคะ แต่งอยู่นั่นหมดปีซื่อๆเนาะค่ะ ลางคนก็แต่งหมดปีแล้วค่ะ บ่ได้ทำเอง แต่ว่ามีคนมาทำเฮ้อเนาะค่ะ ก็บ่ติเพิ่นน่ะนัดเวลาก็ ถ้าทำเองนี่เฮาสิแล้วไวว่างั้นเถอะปะ ถ้าเฮ้อคนอื่นมาทำก็ต้องรอเวลาที่เพิ่นมีเวลาเนาะค่ะเนาะ มา เพิ่นก็เหลียวเบิ่งเอื้อยอยู่ค่ะ เพราะว่าอีนายนี่ลาวเว้าแต่เลอ เพราะว่า <laughs> ก็บ่สนค่ะ เพราะว่ามันเป็น อันนี้ก็ความสุขของเอื้อยตุ๊กตาเด้อค่ะ ที่ทำอันนี้ ความสุขประจำบ้านของแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ประจำใจ ถ้าบ่ได้อัดคลิปกินกาแฟมันขี้ฮอดค่ะ เหมือนกับว่าขาดแต่เลยไปสักอย่าง แต่ถ้าช่วงเลยมันบ่มีอันฝนลง อากาศดี พอนั่งได้ เอื้อยก็นั่งแห้งนำสวนค่ะ มากินกาแฟกันเด้อจ้ะเด้อ ดอกอัสเตอร์นี่ก็น่าบานอยู่หึงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่ามันบานอยู่ช่วงอันนาฤดูใบไม้ร่วงนี่ บานหึงหลายเดือนอยู่ เพราะว่าจุ่มพันหลายเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ก่อนหั้นมันมีฝนลมหลายทางเฮือนเอื้อย ทางบ้านเอื้อยเนี่ย ทั้งฝนตก ทั้งหมากเห็บลง ทั้งลมแฮงเนาะค่ะเนาะ ทั้งแดดออก มีทุกฤดู เพราะว่าอันเนี่ยค่ะ พันนัก ดอกพันนัก ดอกอันน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำฝนจับ ทั้งอันบักเห็บลง หักค่ะ หักสองซุ่มนำเฮือนเอื้อยนี่ ซุ่มหั้นหักกัน แฟนเอื้อยเห็นหั้นนะ เพิ่นบ่กล้าเว้า เพราะว่าเพิ่นว่าฮู้จักว่าเอื้อยชอบดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า เฮ้ย เพิ่นว่า <laughs> แฟนเอื้อยก็ได้การเด้ค่ะ เฮ้ย เพิ่นว่า โทรไปเบิ่งอันตะเลอมันอยู่นำสวนมันเป็นตะเลอ เพิ่นว่า เอื้อยก็พันบ่เห็นค่ะ เพราะว่าเหลียวมา เพราะว่าอันกองจุมพุ่นค่ะ ดอกอันเนี่ยค่ะ ดอกไม้ ก็ถ้าฝนเซาก็เลยไปเก็บค่ะ ทั้งเก็บทั้งจ่มเอื้อยก็ได้ <laughs> จ่มพ่อจ่มตัวจ้ะ จ่มขี้ดายอันขี้โตนดอกไม้ดอกจูมอะนะคะ กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว เต็มแล้วค่ะ เต็มต้นหนึ่ง หักลงหมดเลย เหลืออยู่ต้นน้อยส่ำอันหัวแม่มือเนี่ยค่ะเนาะ เหลืออยู่ต้นเดียวนี่ค่ะ ก็นางมุมมันเหลืออยู่ต้นเดียว เอื้อยก็เลยเอาตัวเดียวมามัดมันไว้ อันที่ว่าเป็นซุ่มมาเอื้อยก็มัดเด้อค่ะ เพราะดอกอันนี้มันต้องมัดเข้าหากันเนาะค่ะเนาะ คันบ่มัดแล้วก้านมันสิลิลงเวลาลมมา เอื้อยก็มัดเป็นซุ่มเป็นซุ่มไว้ เมื่อเพราะว่ามันก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ สภาวะอันฤดูว่างั้นเถอะปะ บรรยากาศของธรรมชาติ หักลงเลย โอ้ย เพิ่นน่ะทำใจเด้อ เอื้อยตุ๊กตาก็ทั้งจ่มทั้งเว้า แฟนนั้นบ่ได้เว้า บ่ได้ปากจักคำค่ะ <laughs> แฟนเอื้อยบ่ปากจักคำ <laughs> เหลียวเบิ่งหน้าเอื้อยแล้วบ่ปาก เพิ่นไปนั่งเบิ่งทีวี เพิ่นแล้วก็เฉยอยู่ เพราะว่าถ้าถามหลายเพิ่นเอ่ย เพิ่นน่ะอยากฮ้ายซี้นะคะ <laughs> ก็บ่ได้สูนซะพันดอกค่ะ คือว่าอยากฮ้าย ว่าเป็นเตอคือมาหัก กำลังงามค่ะ กำลังงาม กำลังสดชื่น เหลียวออกมามันเป็นมุมที่เอื้อยเหลียวมาแล้ว เวลาเอื้อยกินกาแฟอยู่ในเฮือนเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ ตื่นมา มันจะเป็นพุ่มสีซี้เนี่ยค่ะ เต็มเลย บักใหญ่เลยค่ะ พุ่มใหญ่ เพราะมันหลายต้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสูนแบบ แล้วก็อยากฮ้ายอีก เพราะว่าอันดอกกำลังเป็นจีขึ้นจีซี้ กำลังสดชื่น เป็นหนุ่มเป็นสาว มันต้นมันมาหักลงซะค่ะ เอ้ยก็ฝนเซาแล้วก็เลยไปเสิร์น้ำ เสิร์กะคุบักใหญ่ เอาไปตั้งไว้ ตั้งอิงอันฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ได้จักประมาณ 4 มื้อค่ะ มื้อที่ 4 มื้อที่ 4 ครึ่ง เอ้ยเลยเอาไปถิ่มนำถังขยะสีเขียว พันก็ยังบ่ได้อันนั้นหมดนะคะ แต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันห้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่แม่นอันธรรมชาติ เฮาไปเสิร์น้ำแล้วมันก็ขึ้นได้แค่ประเดี๋ยวประดาวเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยเอาไปถิ่มลงขยะ มื้อเดียวกันนั่นอีกเด้อค่ะ ตอนแลงๆ อันเห็นอันลูกเห็บลงหลายเนาะค่ะเนาะ เห็นมันลงทั้งฝนทั้ง แล้วก็เลยถ่ายลงอันคลิป เพราะว่ากำลังนะถ่าย กำลังเว้า หันกล้องไปทางอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าต้นเนี่ยค่ะ ต้นอาเซอร์นี่ อันหักแบะ เพราะว่าหักลงมาซะเป็นซุ่มอีก <laughs> เอ้ยหันเจอว่า เอ้า มื้อนี้คือเป็นสินี้ ก็เลยรอถ้าฝนเซาก็ฮอดตอนแลง ก็เลยเอาไปเสิร์นำกันอีกเนาะค่ะเนาะ เป็นสองซุ่มบักใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแล้วเบิ่งแล้วตะขี้ดายต้นดอกไม้ มันกำลังงามเนาะค่ะเนาะ มันกำลังงาม มันบ่มีโอกาสซะสิค่ะ โอกาสมีแต่ว่ามันอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ ภัยธรรมชาติ ก็เลยอันหักออกจากต้น แล้วก็ที่เหลือก็ยังนึกนำใจอยู่เด้อค่ะ เอ้ยตุ๊กตาว่าอัน ถ้าเผื่ออันฮอดมื้ออื่นนี่มันน่ะเหลือจักต้นบ่ดอกไม้นำเฮือนนี่ ว่าคิดนำเจอ ยามมันอัน เพราะว่าตอนแลงมาพันทั้งลมทั้งอัน ทั้งฝนว่างั้นเถอะปะ ตื่นขึ้นมาก็เหลือค่ะ ก็ที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ ที่เหลืออยู่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุด ที่เหลือนี่ห้าจุด ก็พอได้ชื่นชมอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่บัดนี้พันมันเป็นวัยของพันเนาะค่ะเนาะ บางดอกมันก็เหี่ยวไปเสีย พันเฒ่า พันก็บานเต็มที่แล้วพันก็หลุดไปเนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นอันอื่นขึ้น ดอกอื่นขึ้นมา ก็ว่ากันไปว่างั้นเถอะปะ ก็น่าเหลืออยู่หลายอันอาทิตย์อยู่ดอกค่ะ ว่าเพื่อนน่ะหมดนี่ ว่าเหลืออยู่เยอะอยู่ ก็พอได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ เพราะมีความสุขไปอีกแบบเลยค่ะ นั่งดอกไม้บานนี่ นั่งนำสวนแล้วดอกไม้บานก็สดชื่นค่ะ สำหรับคนชอบเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนบ่ชอบก็ บางคนมันก็ว่าเรื่องเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่างั้นเถอะปะ เอ้ยตุ๊กตาพันมักค่ะ ดอกไม้บานแล้วกินกาแฟซะ นั่งแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าอากาศดี ถ้าอากาศหนาวก็บ่เป็นเตอเด้อค่ะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็แห้งได้เนาะค่ะเนาะ นั่งกันนำสวนนี่ได้อยู่ แต่ว่าเอ้ยสิทำงานสวนเอ้ยอยู่ค่ะ เอ้ยนำมากวาดอันเบอไม้แห้งที่พันหล่นนำเข้ามานำสวน เอ้ยนะกวาดมันออก แล้วก็ไปเสิร์ขยะสีเขียว เบิ่ง ฟังเสียงนกเด้อค่ะเด้อ นกกันเต็มกอไม้หนึ่งค่ะ จักนกเตอต่อนกเตอเต็มปิ๊ก เมื่อกี้นี่แฮงหลาย อันนี้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว แตกเป็นกลุ่มไปเลย บอยสะโอน ไปแล้วค่ะ กลุ่มหนึ่ง เจียวจ้าวกันเด้อค่ะ หมดไปแล้วค่ะ กาแฟอันถ้วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวนของมื้ออันใหม่วันใหม่ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่มานั่งนำสวนกินกาแฟนำกันเนาะค่ะ กินกาแฟแล้วก็คุยนำกันไปแด่ อันจึ้งแด่ เว้าแด่ ว่างั้นเถอะปะ เอาบรรยากาศค่ะ ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกบ้านนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ